คือรายชื่อเนี่ยถ้าลองดูนะ อันนี้คือข้อมูลมกรากุมภานะครับจำนวนคนเนี่ยกลุ่มที่ maturity date คือสัญญาประกันครบนะ มี หนึ่งร้อย รายชื่อ กลุ่มนี้ไม่ได้มีเยอะ
ค่ะ หนึ่งร้อยรายชื่อ
ไม่ได้มีเยอะกลุ่มนี้นะ เพราะว่าคือครบสัญญา
มันก็นานไงอืมอืม
มันต้องรอแต่เชื่อไหมว่าปีต่อไปมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะว่าลูกค้าในอดีตเริ่มครบกันแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใน หนึ่งร้อย รายชื่อพี่กุ๊กโทรกันเท่าไหร่พี่กุ๊กติดต่อกันนะพี่กุ๊กดูเท่าไหร่สิ
ที่โทรใช่ไหมคะ
เปอร์เซ็นต์นะครับใช่ครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสี่ ที่ใช้ lead ถูกไหม
โอ้ยใช้ได้
อา
ผมข้ามไปดูช่องสีแดงเลย ทีเนี้ย
ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นั่นคือเคสที่ปิดการขายได้โอกาสในการปิดอ่ะ
ค่ะ จ้ะ
พูดง่ายๆว่าเอามาใช้เนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะแต่มีโอกาสในการปิดได้จริงๆ
ค่ะ
จากรายชื่อที่ที่เอามาใช้ประโยชน์เหล่านี้เนี่ยแค่
อืม ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
น้อย
ปิดได้น้อยมากๆปิดน้อยมากๆ
ปิดน้อยค่ะอา
ขยับมาอีกกลุ่มหนึ่งครับ
Paid up
Paid up
อืม
กลุ่ม Paid up เนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจารย์กุ๊กมีเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าโอ้โหหมื่นห้าเป็นยังไงบ้างครับนำมาใช้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ แล้วก็ use ไปอะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เบิร์ต
ว้าว
ค่ะ
ยืดไปหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปิดได้เยอะแน่ๆ
หนึ่งจุดสาม
อันนี้ไม่ได้เล่นมุกตลกคาเฟ่จริงเหรออาจารย์
หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสาม เตรียมมาให้ดูเป็นข้อมูลนะครับ
อืม ค่ะ
ทำไมถึงตัวเลขมันค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ครับต้องบอกว่าหนึ่งแหละอาจจะแบบเฮ้ยบางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยเราสัมพันธ์ยังไม่ได้สนิทอ่ะ
อื
ต้องเล่าให้ฟังคือต้องเล่าจากความเข้าใจจริงๆนะ
ม ค่ะ
คือผมเข้าใจว่าเรื่องของการบริหาร lead นะครับบางทีเรามี lead แคมเปญมาอย่างเงี้ยผมก็เคยโดนก็จะโดนแบบจี้ๆมาให้แบบเฮ้ยเบิร์ตต้องโทรนะต้องทำทำกิจกรรมการขายนะ
อืม อืม
ด้วยความที่เรามีอย่างอื่นต้องทำเยอะเนาะแล้วก็แบบอ่ะอ่ะอ่ะทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มรูปแบบ
อืมอืม ๆ
ก็อาจจะแผ่วๆไปบ้างผมก็เคยทำนะครับสมัยก่อนใช้ระบบ
ค่ะ
Salesforce ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ๆ
สุดท้ายอ่ะมันก็ไม่ได้แบบเข้มข้นเพียงพอพี่กุ๊ก
อืม
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งมันเป็นงานที่แบบเราต้องไปไปแบบเหมือนแบบ meeting กันแล้วก็ต้องเสนอแผนให้กับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
เราก็นึกอะไรไม่ออกเราก็เอาอีเรื่องนี้มาโชว์นายไงโชว์ว่าเดี๋ยวผมจะเอาแคมเปญนี้มาเล่นโชว์โทรอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ คือพูดไปเต็มตัวแล้วอืม
พูดเต็มตัวพอพูดปั๊บกลับมาสาขา
ทำไหม?
ทางต้องทำแล้ว
อ๋อต้องทำแล้ว
ก็โดนก็โดนก็โดนจี้ก็โดนเขาเขาไปคุยแบบนั้นไว้
อา
พอเริ่มทำปุ๊บอะเราก็เลยเกิดสัจธรรมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยรายชื่อ
อืม
lead เหล่านี้มันบริหารได้
อืม
ผมทำมือแบบนี้พี่กุ๊กเนี่ยกลมๆอย่างเงี้ยไอ้กลมๆเนี่ยคือ
เรีย ตัว lead อา
lead ทั้งหมด คำว่าทั้งหมดคือ lead สองกลุ่มที่ว่านะ maturity กับกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
paid up ในก้อนวงกลมเนี้ยมันจะมีทั้งคนที่ผมรู้จักไม่รู้จักสนิทไม่สนิท
อืม
ถ้าพูดง่ายๆครับจำนี้ได้ไหมการแบ่งลูกค้าออกเป็น กลุ่มต่างๆ hot warm cold อ่ะพี่กุ๊กจำได้ไหม
อ๋อโอเค จำได้ ค่ะอืม
hot warm cold อ่ะ hot warm cold เพราะฉะนั้นพอบอกว่า hot warm cold เนี่ยทุกท่านหลายท่านคุ้นเคยกับเก้า
อืม
step
อ๋อ เก้า สเต็ปการขาย
พอเราพูดถึงเก้า step เราจะเริ่มต้นจากอะไรล่ะเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ก่อนว่าความสัมพันธ์ลูกค้ากับเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนอะ
อืม
hot warm หรือ cold สนิทแค่ไหนเพราะฉะนั้นในก้อนเค้กหนึ่งก้อนนะพี่กูครับลูกค้าสองกลุ่ม
อืม อืม
lead สองกลุ่มที่ว่านะ lead แคมเปญสองกลุ่มนะทั้งสัญญาครบแล้วกับกลุ่มที่จ่ายเบี้ยครบแล้วเนี่ยในนั้นอ่ะมีทั้งลูกค้าที่เราอ่ะสนิทปนอยู่กับไม่สนิทมันปนกันอยู่ด้วยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นทำยังไงดีวิธีการคือเราไม่ได้จำเป็นว่าโอ้โห ทั้งหมื่นกว่ารายชื่อเนี่ยต้องโทรไปแล้วขายประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ พูดจากความเป็นจริงแล้วพี่บุ๊ก
อืมอืม
นึกภาพตามนะอันนี้ผมพยายามพูดให้เห็นภาพความเป็นจริงสุดนะครับคือวันนี้มีรายชื่อ lead มาหยอดมาให้พี่กุ๊กห้าสิบรายชื่อ
อา
พี่กุ๊กไม่รู้จักซะสี่สิบรายชื่อรู้จักแค่สิบ
อืม
สี่สิบรายชื่อเนี่ยคือเป็นลูกค้าที่ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ไม่รู้จัก
ไม่ไม่ใช่ลูกค้าเราด้วยอะไรอย่างงี้อืม
ไม่ลูกค้าพี่เพราะว่าไม่รู้จักไม่คุ้นเคยอะไร
อืม
ให้พี่กุ๊กโทรไปแล้วขายประกันให้ได้ทำได้ไหม
ไม่ได้
มันยากมากๆเพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับมาดู
มันยาก เออ
concept ของเก้า step เนาะทุกท่านที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยผมเปิดให้ดูครับผมมาเปรียบเปรยแบบนี้พี่กุ๊กในเก้า step เนี่ยเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าระดับ hot warm และ cold ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสัมพันธ์ดีมากเหนียวแน่นโอ้โหคุยอะไรก็ได้เนี่ยคืออยู่ในระดับ hot
อืม
อยากจะขายก็คุยกันตรงๆเพราะเรารู้จักลูกค้าสนิทแล้วคุยได้เต็มที่แต่ถ้าเป็นโคเนี่ยคือเราจะแตะอะไรเยอะไม่ได้
อืม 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 อืม
จำได้ไหมเราต้องรักษาลูกค้าเอาไว้
ค่ะ
เพราะอยากให้เขาเนี่ยถือ product เราเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะอยากให้เขาอยู่กับเรา
อืม
loyalty กับเราแต่เยอะลูกค้าเขากระเจิงได้พี่กุ๊กเพราะฉะนั้นทุกท่าน
อืม
ผมเปรียบเทียบเรื่องของการวางแผนบริหาร relation ระหว่างลูกค้ากับเราเนี่ยนะออกเป็น step step เปรียบเสมือนกับการปลูกต้นไม้
อืม
วันนี้เรามีลูกค้าผมเริ่มจาก cold lead นะครับดูบนหน้าจอไปพร้อมกันแล้วกันเนาะถ้าเป็น cold lead เนี่ยเปรียบเสมือนกับเมล็ดพืช
ค่ะ
เมล็ดเนี่ยมันมีเยอะๆเมล็ดเยอะๆแต่พี่กูว่าปลูกติดทุกเมล็ดไหม
ไม่
ไม่บางเมล็ดก็ฝ่อบางเมล็ดก็ไม่สามารถปลูกบางเมล็ดก็ปลูกแล้วโตจริงไหม
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะเรามันคือรายชื่อส่วนใหญ่อะ บางเม็ดเราสามารถเอามาค่อยๆเพาะให้มันเติบโตได้บางเม็ดก็โตไวดีแล้วก็บางเม็ดก็ต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมเพราะฉะนั้นครับวันนี้ถ้าเรามีรายชื่อ
อืม อืม
lead นะครับที่เป็น อาจจะเป็นแบบเมล็ดพืชอยู่อะ ก็เอามาดูแลรดน้ำพรวนดินสร้างความสัมพันธ์จนวันนี้เขาจะกลายเป็น
ค่ะ
warm พอเขาเริ่มแตกออกมาเป็นต้นอ่อนดูแลต่อเนื่องใส่ดินพรวนดินใส่ปุ๋ย
อืม อืม
สุดท้าย ความสัมพันธ์ดีเขาจะกลายเป็น hot
ค่ะ
พอเป็น hot ปุ๊บทีนี้แหละ อยากขายอะไรล่ะ
อืม
นำเสนอได้ตามอัธยาศัยครับ
อืม
จริงๆแล้วหลาย Product เนี่ยนำเสนอได้ตั้งแต่ตั้งแต่โคปลายๆแล้วนะพี่กุ๊กเช่นประเภทตระกูลเงินฝากบัตรเครดิตสินเชื่อเงี้ยมันแล้วแต่ลูกค้าชอบอะไร
อืม ได้แล้ว อา
นำเสนอได้แล้วไม่ต้องรอเป็น
ค่ะ
hot ก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าจะขายประกันเนี่ยมันเป็นจุดที่sensitive นิดนึงนะครับอาจจะต้องรอแบบรอแบบเป็นถึง
อืม
hot ก่อน พอเป็นความสัมพันธ์ถึง hot ค่อยเริ่มนำเสนอ
อื
product ประกัน
ม อา
อาจจะเริ่มจากประกันสุขภาพแต่
ง่าย ๆก่อน
ง่ายๆก่อนเพราะว่าทุกคนจะเป็นต้องใช้ในยุคแบบนี้อะไรอย่างนี้เนาะนะครับ
ใช่
ทีนี้พอปิดการขายได้นำเสนอได้ในอนาคตพี่กุ๊กนึกภาพตามนะถ้าพี่กุ๊กใช้
อืม
ที ที บี เงินฝากก็ ที ที บี บัตร เอที
อืม
เอ็ม บัตรเครดิตกองทุน
อืม อืม
ที เอส พี เปิดพอร์ต ประกันก็ ที ที บี
ค่ะ
ทีเนี้ยคนในครอบครัวพี่กุ๊กจะให้ใช้แบรนด์ไหนอะ
นี่คิดเอา ที่พูดจริง ๆ นะ คิดเอาไว้แล้วว่า ถ้าสมมุติว่า เดี๋ยว คือตอนเนี้ยลูกชาย เก้า ขวบ นางเริ่มรู้จักประกันชีวิตแล้ว
อืม
ก็คือ เราอยู่ในวง เราอยู่ในธุรกิจนี้อยู่แล้ว เราก็จะให้ลูกไปซื้อของธนาคาร
อืม
ที ที บี เหมือนกัน
อ่ะ
เออ
เพื่อนผมโทรมาคุยบอกว่าเอ้ยเบิร์ดว่าจะซื้อกองทุนเพิ่มซื้อที่ไหนดีวะอย่างเงี้ยผมบอกเฮ้ยเข้าเว็บไซต์
เออ
ที ที บี
ง่าย
ไปทำ ที ที บี
อืม
Smart Port แล้วเองจะเห็นว่าเองอ่ะควรลงทุนพอร์ตไหน
อา
ดี ซี เอ เดือนละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบอกเพื่อนแบบนี้ว่าเข้าไปดูแล้วก็ไปเปิดพอร์ต
ใช่
ที ที บี
เคยเข้าไปเล่นแล้ว รู้สึกว่ามันง่ายจริงๆแล้วก็เราเรา
อ่าอยากขายของแล้วสิเอ้ยพอก่อน
เอ๊ยบ้า
<laughs> เห็นไหม
อย่างงี้ พี่ก็จะมีคำถามพี่เบิร์ด
อืม ครับ
คือไอ้กิจกรรมพวกเนี้ยเรารู้แล้วแหละว่า เออ ล ลูก ลูกค้าที่ยังไม่รู้จักคือ Cold แล้วก็ไปสร้างความสัมพันธ์เป็น
อืม
Warm แล้วก็ไปสร้าง หลัก จาก Cold เป็น Warm จาก Warm เป็น
เป็น hot
Hot เนี่ย
จาก hot ปิดการขายเสร็จต่อยอดไปหาครอบครัวไปหาคน
เออ ใช่ ไอ้ระหว่างทางอย่างเงี้ย
ของเขา
ไอ้ระหว่างทางอย่างเงี้ย ในชีวิตจริงเนี่ยที่พี่เบิร์ดเคยประสบมาเนี่ย
อืม
มันควรจะทำอะไรบ้าง ถึงจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์
อืม อ๋อนี่คือคุณชงสไลด์ให้ผมให้ผมเข้าใจต่อไปทันที
เพราะว่าคุณมองไม่เห็น <chuckles>
ใช่ แต่ผมก็จำได้มันจำได้ระดับหนึ่งอยู่คืออย่างนี้เราไม่สามารถเสกลูกค้าแต่ผมว่ารดน้ำพรวนดินไม่ใช่ว่าไปหาตัว
ค่ะ อา เอ อ ๆ ๆ ๆ
รดน้ำใส่ขาลูกค้านี่ก็มันไม่ใช่ลูกค้าไม่ใช่ต้นไม้
แต่คนลากคนลอกออกมา
วิธีการคือการสร้าง conversation นะครับในการไปทัชลูกค้าแบบเบาๆจากเบาไปหาแบบหนักขึ้นเรื่อยๆตามความสัมพันธ์เนาะผมพาไปดูแบบนี้ทุกท่านบนหน้าจอมันมาอย่างอาจารย์อ่านตอนนี้มาไหมต้องบอกพี่กุ๊ก
อืม ค่ะ
วันนี้ถ้าเราบอกว่าเราสตาร์ทจากลูกค้ากลุ่มที่เป็นโค
อืม
ผมเริ่มจากโคนะเพราะถ้าเป็นโคปุ๊บอะเราจะเห็น warm ไปด้วยและเห็น hot ไปด้วยต้องให้เป็นเวลาผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าในความเป็นจริงอะผมก็ไม่ได้กำหนดตายตัวหรอกว่าจากลูกค้าคนเนี้ยต้องปิดการขายได้ภายในแบบเก้าสิบวันสามสิบวันหกสิบวันมันก็ไม่ได้ระบุขนาดนั้นแต่เราทำไปเนี่ยโดยโดยเรียกว่าอะไรอะโดยธรรมชาติอะว่าเฮ้ยพี่คนนั้นเราเคยไปคุยเดือนก่อนคุยเรื่องกองทุนเอาไว้
อืม ค่ะ ธรรมชาติแล้วก็อา อืม อืม
แล้วก็พอเว้นไปสักนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวโทรไปยัดก่อนยัดยัดก่อนนะถ้าแววดีเอ้ยอยู่บ้านโน่นนั่นนี่เดี๋ยวเข้าไปหาอีกรอบหนึ่งไปขายประกันในเวลาที่เหมาะสม
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นการคุยกับลูกค้าเนี่ยมันอาจจะเจอกันหลายรอบรอบแรกๆอาจจะเป็นเงินฝากเป็นกองทุนอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยทำ journey เอาไว้ให้ดูเป็น guideline แต่ยังว่าเป็น guideline นะครับ
ค่ะ